เทศน์ขายธรรมก็ได้ ว่าลูกหลาน เอาบัดนี้ก็จุดธูปขึ้นดอกหนึ่ง เทียนขึ้นเล่มหนึ่งเด้อ มาเบิดละติลูกหลาน มีส่ำนี้ติ เอาฝ้ายผูกแขนลงไปนำบัดนี้
อ้าว เอาฝ้ายผูกแขนลงไปแจกกันเด้อ
แจกผู้ละ 5 เส้น
เด้อ
แจกฝ้ายผูกแขนผู้ละ 5 เส้นเด้อ
มีความสงบ
มานั่งพี้ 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 มานั่งอ้อมพาข้าวพี้ ถือไว้สะก่อน ฮอดเวลาผูกสิบอกดอก ถือไว้สะก่อน เอา บัดนี้สินิมนต์พระเดชพระคุณท่านอาจารย์ ผู้เพิ่นเสียงดีเสียงวีเสียงวอน อาตมาภาพก็ขออภัยเด้อ มื้อนี้เทศน์บ่ได้ <laughs> มอบให้พระเดชพระคุณแทนเนาะ เพิ่นสิได้ส่งดวงจิตวิญญาณของทั้งสี่คนนี้ ขึ้นไปพักไปผ่อนทั้งเมืองฟ้าเมืองสวรรค์ โอกาสดีโอกาสงามลูกหลาน จุดธูปจุดเทียนขึ้นแล้วก็ประนมมือขึ้น สาธุ
ต่อไปสิเป็นการส่งดวงจิตวิญญาณของคุณพ่อจรัญ จันทร์พิรม คุณแม่คำดี จันทร์พิรม คุณพ่อแดง หมื่นพรหมไพ คุณพ่อยุทธชัย เบ้าไทยสงฆ์ ให้เพิ่นกลับสู่ภพสู่ภูมิเนาะ ญาติพ่อโยมแม่เนาะ อาตีฆ้องขึ้นจักสามหมู่นิยมขอ บัดนี้ นา จังว่าในขั้นตอนนี้นา ของแต่จบขั้นบทขอนนา แฮงเว้าไปแฮงอ่อนสอน หัวใจฮ้อนอยู่อย่างยาง บุญกุศลขั้นต่างๆ ดวงวิญญาณพ่อจรัญแม่คำดี จันทร์พิรม พ่อแดงหมื่นพรหมไพ พ่อยุทธชัย เบ้าไทยสงฆ์ เพิ่นก็ได้รับกันหมดแล้วนะ ตามเจ้าภาพอำนวยการ ที่ได้ส่งดวงวิญญาณให้เพิ่นเอาตนกลับจากโลกคนไปพ้นนี้ เอากุศ ญเจ้าภาพให้ เอาพลาเจ้าภาพทานไปโกนเกื้อเมื่อสุยางว่า ไปดีดื้อ โอ้ เตห้ามไป คันสู่ทางไฟ หอนอยู่อำบาย ขอให้ดวงวิญญาณพอจะลานเมคำดี จันพิลุมพอแดงเหมือนพรมพาย พอยุทธชัยเบาไทยสวงเง จงได้ค่ากันเขียนใหญ่ขึ้นไปสู่ แดนสวรรค์นี้ อันเป็นแดนแวววาวสู่สวรรค์คันแดนกว้างเง บอนได้เป็นตาเนียมบอนได้ปีนคันตาจองเป็นตาโดเป็นตายางเป็นตาอยู่อาหารกินเมื่อทุกโมมากด้วยของคันทิพย์ล้วนในโศกล้นเลื่อนประมาณ ว่า ไปดี โอ้ ว่าไปดีดือดวงวิญญาณพอจะลานแม่คำดี พอแดงพอยุทธชัย ขอ เชิญไปกันอยู่สันนี สวรรค์บอนอันเสียนสุขอันตรายภัยทุกข์ให้วันยินสะอ่อนเลีย เดินวิไลคันหยดย้อย มวนมัว ปะสอนน้อย นางวันเงียนคันฟันเย็นเสียนสนุกคันเลือดล้วนฟวงเทวังคันเทียบฟ้าให้น้ำปองอยู่สู่ยาม ยามอยากกินคันเข้าน้ำบังเกิดเตียงขึ้นมาเองเป็นน้ำโสมพันเพียงวานพลากวางการเจ้าพามทานขันไปหาพวกที่ว่าราชยิงยา ได้มีความหอ
สาธุ
นเน จางว่าไปคันไปก่อน
ไปซะเด้อพ่อเด้อแม่เด้
ยาขาห่วง
อ
อาวรณ์ญาติพี่น้องอยู่ทางลุ
บ่ต้องห่วงต้องใยหยังดอก ญาติพี่น้องทั้งลุมก็มีความรักความหอมน้ำเจ้าคือกันนะพ่อเด้
มเมือ สุจุม ถูกสุ
อ
มให้เพิ่นสุขคันยิ่งหล่อนคือตนเจ้าพวงเสียงไป นะ ว่า ดวงวิญญาณพอจะลานเมียคำดีจันพิโลม คนพอแดงเหมือนผมไพ พอหยุดถ้าใช้เบาไทยสวงเง ละ ขอ เสินไป ขันอยู่สั่นขันเทียมไก่ พอพระเย
ธุ
นะขันมีทุกข์ก็ให้หายขันสวงสิ้นขันจากทุกข์ขันไปเสีย มีขึ้นเมื่อเมืองสูงอยู่วิมานพันหัวเกีย
ไปซะเด้อพ่อเด้อแม่เด้อ
นะ อย่า ได้มีเนื้อ อ่อนอนาทรขันจากยางบุญกุศลต่างๆที่ลูกเจ้าได้สร้างที่หลานเจ้าได้สร้างให้นำโยว่าซอยสู้ ขอให้เจ้าขันผู้ นะเสวยทิพย์ขันโดนนั้นสุขสำราญการเสียมสารตลอดกันลือกาบอย่าต้วนจูดขันตีง่าย นะญาติทั้งหลายที่ความหมายทิศทางต่างอธิษฐานขันเกตใส เกิดในชาติขันใดๆขอ ให้เป็นพี่น้องเจ้าขอให้เป็นลูกเจ้าตามพองเท่าตลอดไป
สาธุเด้อเกิดชาติใดก็เป็นญาติพี่น้องพ่อแม่กันคือเก่าสาธุ
จนกระทั่งขันว่าได้เข้าสู่ เมืองนิพพานอันวงวานขันเคียก่อนจังได้จบขั ลงเสีย นะ ขอทวีนพระคุณแก้วสามประการให้อยู่สูง ด้วยเดชะอานิสงส์ลูกหลานของหมู่เจ้า ได้ทำกันเทียนี้เป็นที่ดอกเคียงใหม่ นะ จังว่าสิ่งคันชั่วอะไร อย่ามายองคันมายิง บาปมันผีแสนมานคันเมินคือกวางลานเนี่ย อย่ามาพาน อย่ามาพอ อย่ามาสอ อย่ามาซอง อย่ามาเยี่ยมคันมามอง อำนาจ